คือว่าไปรับจ้างขายกระปูให้เพิ่นน่ะเท่าไหร่เพิ่นเอาให้
เขาให้นั่นคันลายถุงก็สิบพัน
ให้ถุงละพันทำชิบถุงกับชิบพันสิ
แม่นนะ
โอ้
บางเทื่อเขาไล่กับเขาให้ไล่อะไร
อ๋อ
เจ็ดถุงเขาถือไปของร้านนั่น
เจ็ดถุงน่ะเขาให้จักพัน
ขายให้เรา ชาวพันไอ้พอดีก็จุบเพอถุงหนึ่งเขาก็ได้
อ๋อ ครับสบายดีสบายดีน้องพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนเบิดสมองสุบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือว่าสิอยู่ภายในประเทศว่าต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะเข้าสู่ช่องของบ่เพียงชายใจกันน้อย V สอง อีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็มาทางบ้านทางเฮือนของนางสาวรจนาอีกคือเก่าพี่น้องเนาะลุยเดียวพี่น้องเอ้ยจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเฮาสิเข้าไปนั่งก่อนโอ้ยแดดร้อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะ จังใดก็พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งนะก็ฝากน้ำพี่น้องเอ้ยเข้าเข้ามาเบิ่งนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเวียงเนี่ยเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเวียงอ่าเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยให้พ่อแม่พี่น้องชมไปนำกันไปเบิ่งไปชมกันเด้อเนาะ อ่าเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่มุมนี้อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าสวัสดีก่อนเด้อ
สวัสดี
โดย น้องรจนาเนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็มีข่าวดีเข้ามารัวๆอยู่เนาะ โดยก็คือว่า เพิ่นก็เบิ่งคลิปหลายคนน่ะก็คือว่า มันยังบ่มีการช่วยเหลือเข้ามาเนี่ยแบบว่าเรื่องในการเดินทางนี่ แต่กี้เจ้าก็คิดอยู่ว่าว่าสิได้เอาแต่ตามอยู่ค่อยเข้ามาถ่ายแต่ละมื้อ
คิดอยู่ว่า
ฮะ คิดอยู่บ่ เออคิดว่าคนไทยเพิ่นบ่ถิ่มคนไทยคือกันน้องเนาะ
แม่น
โดยอันนั้นแหละมีแต่ว่า
ต้องคอยเบิ่งไปไอ้
โดย ก็ง่ายๆว่าอัน ตั้งแต่ ได้อัน สังกะสอกกะสีตั้งแต่ได้ข้าวได้น้ำนำทีมงานนี่คือว่ามีความหวังว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
เออ เอาพอมีความหวังมื้อใดบ่มานี่ก็แบบคองคอยทางอยู่ได้บ่
ถ้าเบิ่งนั่นแหละอ้าย
ฮะ อืม
บ่เห็นอ้ายมาชามือชี้มือท่าโอ้เฮาว่าไปแล้วบ่เฮา
เออ
บางเทื่อมีแมงแคงก็บ่เห็นอ้ายมาแล้ว
คือว่า อ่า กันว่าบ่มาเยี่ยมมายามกันบ่คือสิว่าได้ติ อืมเนาะพี่เนาะ เพราะว่าคือว่าอันแหละ เพิ่นก็ อ่าเบิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดี บางเทื่อบางทีก็ ทุกคนลางเทื่อเพิ่นก็ มีภาระของเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็อยากช่วย ซำว่า เพิ่นช่วยได้ว่าซั่นซะเนาะ ช่วยซำว่าเพิ่นช่วยได้แล้วก็เฮาก็บ่ได้อัน เร่งรีบหยังว่าซั่นซะคำว่าเฮาได้อัน นี่ก็ได้กลับไปอะดีนี่ก็เป็นบุญของเฮาเนี่ย แต่ขนาดว่าง่ายๆแต่คนลาวคือกันนี่ก็ ไปหาอัน อ่าผู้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 เพิ่นเป็นคนลาวนะเพิ่นตามหาญาติแบบลูกครึ่งว่าซั่นซะลูกครึ่งไทยลาวนะเพิ่นไล่เพิ่นฮู้ว่าพ่อเพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นฮู้ว่าจุดว่าอยู่ไสอยู่ไสก็ลังพากันลังเมื่อเฮ็ด อ่า บัตรเป็น คนไทยคนหยังเฮ็ด บัตรประชาชนไทยแบบนี้เด้เมื่อใช้สิทธิ์ อืมเนาะ ดีใจเนาะน้องรจนาเนาะ
แม่น
ดีใจ กลับไปพุ่นกับเว้าไทยได้เจ้าบัดนี้ ไอ้เว้าอันลาวเทิงใช่เขาเขาบ่จักเลย เอาลาวเทิงใช่พี่น้องฝั่งไทย <laughs> อืมมีแต่ว่า อัน ถ้าว่าได้กลับไปแล้วมีแต่ว่าอัน บ่เฮ็ดบัตรเว้าง่ายๆใช้เฮ็ดบัตรนี่มีแต่ว่าบ่เวียงนี่สิถามอ่าบ่อนที่ คุณแม่อยู่ทางอันขอนแก่นหั้น ว่าเพิ่นยังอัน สิรับอยู่บ่ถ้าว่าครอบครัวของอัน น้องรจนานี่ได้บัตรได้สำเนามาหยังเรียบร้อยครบเบิด อ่าเป็นคนถูกต้องตามกฎหมายเนาะ ตะกี้เว้าง่ายๆตอนนี้ยัง เป็นคนตกหล่นว่าซั่นซะตะกี้น่ะเป็นคนตกหล่นนะเพิ่นบ่อยากกล้ารับ
แม่นนะ
อันนี้แหละได้อันทุกอย่างเลยก็ อาจสิ เพิ่นอาจสิรับก็มีเนาะ ว่าเพิ่นได้เว้าได้ ถ้าว่า ไปอยู่ ไปอยู่ไปเผาไปเผาสวนเพิ่น บ่เว้าคือคือเจ้านี่ไปเผาสวนนี่ อ่า เด็กผัวเจ้าจะไปเฮ็ดงานอยู่อื่นตอนแรกเนี่ยมานอนอยู่หันสิกะไล่อยู่บ่
ได้อยู่อ้าย
ไล่อยู่เนาะ อืมเลยเลยว่าต้องถาม นำนะเฮากับบ่นั่นคือกัน เพราะว่าบ่อนนั่นตะกี้เพิ่นได้คนได้บ่อนที่บ่เวียงเว้าตอนก่อน เพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าเฮาสิไปมื้อใดเนาะ ว่าเฮาสิไปมื้อใด ยังบ่จัก
แม่นยังบ่แน่นอนนะคะ
อ่ายังบ่แน่นอน อืม ฮ้อนแฮงดีเนาะน้องจนาเนาะ
แม่น
ปกตินี่คนในหมู่บ้านนี่เพิ่นเฮ็ดกันนะเท่าไหร่อันเฮ็ดเฮ็ดบัตร
บ่ฮู้จักทั้งมวลได้อ้ายเฮา
บ่ฮู้บ่
แม่น ต้องได้ถามเขาก่อน
เออ โดยโดย อืม เพราะว่าแต่ละแน่ๆบ่เวียงก็บ่กล้าเว้าไปก่อนเพราะว่าแต่ละบ้านมันบ่คือกัน
แม่นอ้าย
แบบเดียวกับเดินเรื่องทุกอย่างนะแต่ละบ้านมันเป็นค่าใช้จ่ายค่าเดินทางมันบ่คือกัน
ต้องถามปรึกษาเขาก่อนล่ะ
โดย ตอนคืนมายังอยู่กับลูกกับผัวก็ถามกันอยู่ติ
ถามอยู่เฮาก็ได้
เออ
อยากไปบ่ว่าคันเขาให้เผาชวนเผาหยังก็ไป เราก็บอกอยู่
อืม โดย ก็ว่าไปอยู่พร้อมอยู่เนาะ
เฮาว่าลังเลบ่ได้ได้เฮาว่ากระเทินเขามาช่วยเหลือแหละ
โดย
รถ
ไอ้ไทย
แม่น
<coughs> ว่า พี่น้องคือเว้าเนี่ยคือในบ้านแล้วเว้าเนี่ยคนในหมู่บ้านนี่นั่นที่ว่าเพิ่นได้เฮือนหลังใหญ่ๆนี่ก็ มีแต่ได้เงินมาจากฝั่งไทยพุ่นเบิดแล้วอะ
แม่น
ลูกไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพุ่นแล้วอะ ที่ว่าที่ว่าเดียวเห็นนี่แล้วอะ เฮือนในบ้านคือกันแล้วอะ ที่ว่าได้เฮือนหลังใหญ่ๆผู้ใดมีบ้านมีเฮือนหลังใหญ่ๆนี่ก็มีแต่หาเงินมาแต่พุ่นเบิด คือว่าหาอยู่นำหมู่บ้านนี่แบบว่าหาพอได้จุนเจือครอบครัวซื้อละบ่อน มันบ่พอสิได้ละบ่อน ก็ดีแหละพี่น้อง ลงไปพุ่นมันก็คือว่านะเป็นหยังมากก็ใกล้ใกล้หมอใกล้หยังเนาะก็สิง่าย
แม่นนะ เฮาก็ได้ใช้บัตรชามสิบบาทนั่นแหละ
เขายังใช้กันอยู่บ่คุมื้อนี้
ยังใช้
ฮะ
ใช้อยู่ตอนเฮาได้น้องพัดนี่ก็เฮาเป็นไข้ก็ใช้อยู่
โอ้
ต่อบัตรเอา
บ่เวียงก็บ่ฮู้เรื่องราวของอัน อยู่พุ่นว่าเพิ่นสิใช้กันแบบใดเฮาก็บ่จักคือกัน สามสิบบาทหรือว่าบัตรหยังเฮาก็บ่ฮู้ อืม คือว่าไป รับจ้างขายกระปูให้เพิ่นน่ะเท่าไหร่อันน่ะเพิ่นเอาให้
เขาให้นั่นคันลายถุงก็สิบพัน
ให้ถุงละพัน ทำสิบถุงก็สิบพันสิ
แม่นนะ บางเทื่อเขาไล่ก็เขาให้ไล่
โอ้ อ๋อ
เจ็ดถุงเขาถือไปของร้านนั่น
เจ็ดถุงน่ะเขาให้จักพัน
ขายให้เรา ชาวพันไอ้พอดีกระจุกเพอถุงหนึ่งเขาก็ได้
อ๋อเจ็ดถุงน่ะได้ผู้เพอถุงหนึง
แม่น
เออโดยโดย <coughs> คำว่ามีผู้มา จ้างมาให้ไปขายแม่นไปด้วยนะบ่
แม่นนะ
เออ เขาเคย
ไปก็พอได้ชื่ออาหารกินนี่แหละ
เขาเคยอันให้เจ้าไปได้เว้าง่ายๆจ้าคนในหมู่บ้านนี่เนาะ
แม่นเขาบ่กล้าขาย
เพิ่นบ่กล้าขาย
แม่นค่ะ
เออ เพิ่นน่ะไปหาเป็นหั้นบ่กล้าขาย
แม่นนะ
แม่นให้เจ้าไปขายให้
เฮาไปอยากไปทั้งมวลไปยากอันนี้เลยยาก
อืมปกติแต่เจ้ายังบ่ได้ลูกนี่เจ้าก็ไปหาแนวขายอยู่บ่
ไปมั่งบ่ได้ไปมั่งนั่นแหละพอได้เงินชื่อรถไถชื่อน้ำมันรถไถนะเฮาก็ได้
เออ อ๋อพอได้เงินมาใช้น้ำมันรถไถ
แม่น เชนหนึ่งก็ได้บ่ฮอดเต็มกระตุกนั่นนะ
อืมน้ำมันรถไถอันเพื่อนแม่ย่าเจ้านี่บ่
แม่น
อ๋อโดยโดยโดย
มันครบหมดดิบี้ดิก็บี้น้ำมันรถแน่ช่างแน่ครบหมดลิ้นมาแน่
อืม เนอะ บัดนี้คนในหมู่บ้านนี่คำผู้ใดบ่กล้านะแม่นเขาก็มีแต่คิดเห็นเจ้านี่แหละ
แม่น
ไม่ให้เจ้าไปขายให้
เขาก็ให้ทั้งมวลเถื่อชิบเถื่อเช้าเถื่อห้าพันสิบพัน
โอ้ อืม พอได้เงินซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกเนาะ
แม่น
บ่ว่ากันพี่น้อง ไปก็บ่อยากอันนั่นดอก อ่า แดดร้อนอะดีมื้อนี้ ร้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
อยากไปไปเขาบ่ฮ้านเขาอาย
ฮะ
เขาอาย
โอ้ฮู้ฮู้หาแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิไปขายอยู่ไส
แม่น
อายบ่กล้า
ยาแม่ บ่ฮ้านขายบางคนก็ได้
บ่ หาซื้อหาบ่หานขาย มันหลายบ่เดี๋ยวนี้นะ กระปูเดี๋ยวนี้นะ
ไล่ทั้งมวลนาย
มันหาก็ออกค่าฝนตกนี่บ่
แม่นนะ
โอ
ขุดเอา
้ เพราะฝนตกห้ำตกหยังได้แบบนี้เฮากินเฮาบ่ได้เจ็บท้องบ่
บ่ได้
โอ้
เห็นเขากินอยู่บ่เห็นเป็นหยัง
อืม เพราะว่ากระปูกระปูแดงนี่อ่ะมันสิมีแต่ยามฝนตกนี่บ่
แม่นนะ
ถ้าฝนบ่ตกนี่มันเหมาะ
บ่ออก
อืม เฮ็ดเฮ็ดยังบ่ออกบ่ฝนตกเรื่อยๆแบบนี้
ยังนะอายคือบ่เห็นมีเฮ็ด
ปกติทางนี้ทรงเฮ็ดบดทรงสิหลายแท้ทางนี้
ไล่อาย
อืม เพราะว่า ถ้าฝนตกนี่ปกตินี่เฮ็ดบดสิออกหลาย
แม่น
ถ้าฝนตกเรื่อย ฝนทางนี้บ่แม่นตกสองสามเทื่อแล้วบ่จักบ่
สองเทื่อสามเทื่อละ
อืม อืม ว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตกสองเทื่อสามเทื่อแล้วทางนี้ก็ อืม ถามผัวเจ้ามื้อเช้านี่ว่าไปเฮ็ด ไปเฮ็ดหัวตะกะ
แม่น
โอ้ ฮ้อนป่านนี้พากัน คือว่าเฮ็ดนาคือสิเฮ็ดนาไวแท้ทางนี้ทางบ้านนี่ยังบ่เพิ่ง
เฮ็ดเตรียมไว้ก่อนไอ้มันมาฝนตกแห้งก็ชัก
เออ
เดี๋ยวขุดเอาละตะกร้ามันรถไถใช้บ่ได้แล้วขุดเอา
ฮะ ขุดเป็นคุมเป็นคุมไปนั่นบ่
บ่ได้ขุด เป็นชะเมอเลย
เออ ขุดเสมอแบบไล่เรียงกันไปเลย
แม่น
บัดเฮาอัน นั่นเด้ซะบัดเฮาไปโลกมันบ่หยาบบ่
บ่
พออยู่บ่
เออคอยเป็นนั่นแหละฮะ
อืม
สบายลกบ่ยากดอก
เห็นนาก็พอซำนี้นะมันให้นาบ่หลายเนาะ
แม่นอะ
ให้นาบ่หลายก็มันบ่พอสิได้ อืมพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยกับเพิ่นอยู่แต่เพิ่นก็สิไปเว้าภาษาแบบนี้เบิดเนาะ มันก็เลยอันเว้าอันนั้นเบิดเลยบัด
เอายางกระติวให้น้องแน่ล่ะ ในคันนั่นเด้อนางเด้อ
ลูกไผผู้หญิง
ลูกผู้บ้านนั่นแหละ
โอ้เราก็มีลูกน้อยเนาะ น้อยกว่านี้อีกก็มีอีก
แม่นชำลูกเขานั่นแหละ
โอ้เสียงรถพี่น้องเอ้ย ใกล้ถนนหนทางเสียงรถหลังเนี่ย อืม ถือว่า วันที่รอคอยก็ มาฮอดหากแต่ว่าก็ยังบ่เห็น ผลสำเร็จ
แม่น
จนเท่าฮอดมือไล่พุ่นแหละจังว่า ผลสำเร็จพี่น้องเอ้ย จนเท่าฮอดมือไล่คือว่าฮอดมือเดินทางพุ่นแหละ พังเบิ่งไป เอฟ ซี ก็ติดตามไป ติดตามเบิ่งนั่นคือพี่น้องอยู่ทาง ฝั่งไทยผู้ที่เคยเว้าอ่า ผู้ที่เคยเว้าว่าอยากฝากเสื้อผ้ามาให้หรือว่า อยากฝากสิ่งฝากของให้ หากแต่บ่จักความเฮ็ดก็ มีแต่ว่าพังเบิ่งนั่นคือน้อง รจนากับครอบครัวเพิ่นนี่ได้ลงไปไทยพุ่นก็ มีแต่ฝากไปทางไทยพุ่นมันสิง่ายกว่าฝากมาพี่เนาะ มันสิบ่ได้อัน เสียค่าใช้จ่าย ถ้าเอาฝากอยู่ไทยพุ่นนี่ฝากต่อไทยหาไทยนี่มันสิบ่ได้เสียค่าใช้จ่าย ถ้าฝากอยู่ไทยมาลาวนี่มันสิได้เสียสองต่อ เสียอยู่ทางพุ่นได้ก็มาพังเฮาแล้วก็เสียอีก
แม่น
มันบ่คือเดียว อืม อืมเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่า อากาศร้อนคือว่านับมื้อแฮ่งร้อนขึ้นเนาะ
แม่นอ่ะ
บ่ได้อันนั้นพี่น้อง อืม คือว่ามามื้อนี้คือเห็นนั่น แม่ย่าเจ้าหยังเราขายขนมบ่
แม่นนะ
เออเราก็อยากขายแล้วกันเนาะ
แม่น กลัวนั่งอยู่ละล่าเราเด้อ
อืม อืม คือว่าเนี่ยเนาะซื้อกระป๊อกกระแป๊กมาพอได้อัน ขายตัวเล็กน้อย อืม เอาไง วันนี้กินข้าวเที่ยงสิกินกับหยังใช่ข้าวเที่ยง
กินแกงหน่อไม้คือเก่านั่นแหละ
เจ้าบ่เบื่อบ่กินแต่แกงหน่อไม้
เบื่อทั้งมวลไอ้
หลายมื้อเลยติดต่อกันหลายมื้อเลย
บ่ให้กินแกงหน่อไม้กินหยังบ่มีหยัง
อืม
ในทางเขาชานนั่นแหละ
มักตำมักแตงนี่เด้ ตำมักแตง
ทางเขาชานนั่น
มาหยังบัด
เงินชื่อน้ำก้อนนั่นน่ะไอ้น้ำแข็งนั่นน่ะ
โอ้
กระทะ
เพราะว่าอากาศมันร้อนต้อง เพื่อนเฮาบ่มีไฟพื้นไฟผ้ามันก็ต้องมัน
แม่นนะ
ซื้อน้ำแข็งมาใส่กระติกกันแน่กิน
เบิ่งไผไหม้หญ้านั่นเด้อลาเด้อ ออกแม่ล่ะ
คือว่าคำกลับไปนี่คำกลับไปหาสิไปเยี่ยมบ้านเกิดอยู่บ่รจนะ คำใดกลับ
ไปแล้วคันมีเงินนะ
ฮะ
คันมีเงินแล้ว
หาเงินได้นี่แม่นกลับไปเยี่ยมน้องเบิ่งเนาะ
แม่น
โดย
บ่แม่นดอกปะเขานั้นฮะ
อืมคือว่าบ่
เฮาก็บ่คิดดอก
บ่ได้ปาบ่ เออ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดว่าง่ายๆใช่เนาะ
แม่น
เนาะ
บ่แม่นว่าเฮาบ่ได้ยิงจ้องห้องเนาะเฮาก็ได้
<laughs> ไปแล้วก็ต้องคือว่านะไปเยี่ยมไปยาม
แม่นไปเยี่ยมไปยามล่ะฮะ
ว่าง่ายคือว่าน้องรจนาก็คือว่าว่าตอนนั้นก็มีแต่ว่าอยากได้อันเงินมาเฮ็ดบ้านนี่ซื่อเนาะ
แม่นน่ะ
อืม ก็ลดผ่อนไปอีกจักหน่อย ชีวิตก็คือว่าเริ่มดีขึ้นมาตั้งแต่ว่า มีทีมงานยูทูบเบอร์เข้ามาหาเนาะน้องรจนา
แม่นน่ะ
ก็พอ
คันบ่มีอ้ายก็ไปหาขอข้าวบ่ยาบ่เช่าแหละ
อืม เทศแบบนี้ฮ้อนแบบนี้ก็ต้องได้ไปได้เนาะ
ต้องได้หิ้วไปนั่นแหละลูกเต้าก็ได้
ท่านแม่นได้อุ้มไปได้ผู้นี้เนาะ ผู้น้อยนี่เนาะ
อุ้มไปล่ะฮะ
เพราะว่าแนวใดก็มันกินนมเจ้าเด้
แม่น
ต้องได้เอาไป เพราะว่าอัน ถ้าปลาไว้ก็จากยามใดสิมานั่งเจอก็ไปนอนเป็นคืนสองคืนบ่
แม่นน่ะ
ไปนอนอยู่ใช้เจ้าไปนอน
นอนอยู่ในวัดนั่นแหละฮะ
นอนวัด
แม่น
โอ้ โดยโดย อยู่วัดบ้านข่อยก็เคยเห็นมีคนมานอนอยู่หักไปถามมาชวนหลายสิบ่ค่อยมีคนทางนี้แหละ มีแต่คนทางอื่นแถวทางเมืองชนเมืองหยัง บ่มีคนทาง มันไกลบ่คือว่าแนวใดเราก็บ่ฮู้ถิ่นไผถิ่นลาวแน่เนาะ ต้องมันดึงคือว่าเนี่ยต้องดึงต้องต้องมีผู้พาไปบ่น้องรจนะแต่เจ้ามาเล็กๆนี่
ไปนำแม่ย่านั่นแหละเฮาก็ได้
โอ้แม่ย่าพาไป
แม่น
อ๋อแม่ย่าพาไปแล้วก็ได้ไปเนาะ
เฮานี่แหละเป็นอันเป็นผู้ไปแต่ละบิดนั่นเฮานี่แหละฮะ
คือว่า เอ อ
บางเขาเห็นเฮาไปแล้วก็เขาอยากไปทั้งมวล
อ๋อ นำหมู่บ้านนี่บ่
เห็นเฮาได้แล้ว เฮาก็บ่อยาก เป็นทั้งมวลแล้วคนขอทาน
อ้าวแต่กี้ชุมเพิ่นไปเอาข้าวใช้สามากินชุมเพิ่นบ่มีน่ะ
ไปข้อเราไปข้อ
ฮะ
ต้องได้ย่างไปข้อเราก็ได้
เอ้า บาดนั้นบาคือว่าเจ้าคือว่าเจ้าเป็นคนพาเพิ่นไปซะ
ไปแล้วเฮาไปแต่บิดนั่น
ไปไกลหั่นบ่
แม่น
อ๋อ แต่กี้นั่นชุมเพิ่นสิขอแต่เขตใกล้ๆนี้ โอ้ บัดไปไกลน่ะเจ้าเลยพาเพิ่นไป
แม่นน่ะ
มันมาไล่ไล่กว่าขอแถวเขตใกล้ อ๋อ
ไป
เลย
จำชำนี้บ่บ่พอได้กินไหน
ไปปกติน่ะชุบเพิ่นคอน่ะบ่ได้นอน มีแต่คอได้ก็มา
นอนทั้งม่วนเขาก็ได้ เขาไปข้อทางกูเช่พุ่นนะ
บ่แต่เพิ่นไป โอ้
เฮาละไปทางนี้
โอ
ทางกูเช่แบบบ่มีรถต้องได้ย่างเอา
้โดย ชุบเพิ่นไปนะ เออบัดหลายๆแล้วก็นักอีกเนาะ
แม่นอ่ะ เป็นต้นช่องต้นพุ่นแหละ
อืม มัน
หาบเอา
มันหลายคนเนาะ
แม่นอ่ะ
ไปหลายคนไปน้ำเดียว พร้อมๆกันมันหลายคนหมดเลยนั่นนี่ อืมโดยโดยโดย ดีใจนำมีแต่ว่าอัน เป็นกำลังใจให้สู้ๆแล้วก็ เอ่อยังเงิน พังเบิง ว่าสีสำใดเนาะยังบ่ฮู้ในราคาที่แท้จริง ว่ามันบ่มีซำนี้
แม่น
มันบ่มีซำทำมันเอกสารนั่นมันก็ต้องมีค่าในการเดินทางอีกแหละ ลงไปจ้ำบัตรจ้ำหยังเช่นบัตรเช่นหยัง
แม่น
อ่ามันก็ต้องต้องมีตามขั้นตอน เพราะว่า เฮาสิลงไปนี่ไปหาเจ้าหน้าที่อยู่ตมหรือว่าอย่างนี้เพิ่นก็ต้องถ้าค่ามิกค่าโซเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นต้องค่าธรรมเนียมเพิ่นอยู่แล้วต้องมี ค่าเดินทางเพราะว่าบ่าวเวียงนี่ก็เที่ยวเข้าออกประเทศไทยนี่ก็ จนสิบ่มีบ่อนจ้ำผู้ใดนำบัตรสปอร์ตนะ อ่าฮู้เบิดว่าเท่านั้นเท่านี้ แต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอ่า น้องเพิ่นตื่นนะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าให้ทั้งน้องรจนาเอาลูกเอาหยังก่อน เดี๋ยวจังใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้
แม่นค่ะ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ โดยอาสวัสดีก่อน
สบายดี
โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เวียงเองก็มีแต่ว่าจบคลิปลงแล้วก็สิขอเดินทางกลับต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยกลับลาวตาวคืนอ่าทางบ้านทางเฮือนพุ่นแหละมื้อนี้เนาะกลับมาผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาผู้เดียวทีมงานเพิ่น อ่าบ่ได้มานำเพิ่นติดภารกิจทางอื่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะคอยกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดพี่น้องคอยติดตามเป็นกำลังใจ อ่า สม่ำเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นคอยอ่ากดไลค์กดแชร์คอย support ก็คือว่าสิบ่มาถึงขั้นนี้บ่เวียงเองก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย